กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันผ่องศรี แซ่จึงสสศรีสะเกษเขต8พรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันมีกระทู้ที่จะเรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ตามที่ได้ทราบกันมาแล้วนะคะว่าการแก้ปัญหาในเรื่องที่ดินนั้นเป็นเรื่องที่ ยืดเยื้อยาวนานไม่ประสบความสำเร็จ ทำให้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ยังรอความหวังค่ะท่านประธานคะท่านสสทุกเขตพื้นที่ในประเทศไทยดิฉันเชื่อมั่นว่ารอความหวังในการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินนี้ และเจ้าหน้าที่ที่จะปฏิบัติก็รอความหวังเหมือนกันจะได้เห็นความชัดเจนเนื่องจากว่า มาตราส่วนในการ รังวัดที่ดินนั้นมันจะไม่เท่ากันไม่เหมือนกันค่ะท่านประธานมีตั้งแต่ 250,000 1 ต่อ 100,000 1 ต่อ 50,000 และ 1 ต่อ 4,000 ทำให้เกิดปัญหายุ่งยากในการที่จะทำให้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นแก้ได้ตกไปเพราะฉะนั้นดิฉันจึงขอตั้งกระทู้ถามพระท่านนายกรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นะคะ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2558 เห็นชอบให้ดำเนินการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน1 ต่อ 4,000 หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า OneMap เพื่อให้ประเทศไทยมีแนวเขตที่ดินของรัฐที่ถูกต้องทันสมัยอยู่บนมาตรฐานแผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 4,000 แนวเขตที่ดินไม่ว่าจะเป็นที่ดินของรัฐหรือที่ดินของเอกชนจะต่อกันได้สนิทไม่ทับซ้อนกันเพื่อให้ทุกส่วนราชการใช้และยึดถือ ในแนวทางเดียวกันสามารถนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างรัฐกับภาคเอกชน เกี่ยวกับการบุกรุกและครอบครองที่ดินของรัฐ ทั้งในที่ป่าไม้ที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่เราเรียกกันว่าสปก.ที่นิคมสร้างตนเองที่ราชพัสดุที่ทางหลวงที่แม่น้ำที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันเป็นต้นมีกำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2559 และโดยที่โครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินการสืบเนื่องมาจากโครงการจัดทำแผนที่ฐานในการกำหนดแนวเขตการใช้ประโยชน์และการอนุรักษ์ที่ดินหรือที่เราเรียกว่า Reshape ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2548 และโครงการเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ของประเทศตามที่คณะรัฐมนตรีรับทราบเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2552 บัดนี้ระยะเวลาดำเนินการโครงการได้ล่วงเลยมานาน 5-6 ปีแล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จ จึงอยากจะเรียนถามว่าโครงการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน1:4,000 หรือ OneMap รัฐบาลจะดำเนินการแล้วเสร็จสมบูรณ์ได้เมื่อไหร่ขอทราบรายละเอียดเหตุผลและความสำเร็จที่ผ่านมาค่ะข้อที่1ค่ะ